มาตรการครับหรือมาโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็
โต๊ะบูชา
อาสนะแล้วก็กระโถน
โต๊ะโต๊ะหมู่โต๊ะเอาโต๊ะหมู่เล็ก
โต๊ะหมู่เล็กก็ได้ครับ
อยู่โน่นอยู่
แล้วพวกพวกเสื่อพวกสาก
เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อเพื่อมันเปิดจอเออเนาะ แล้วก็อาสนะ
อาสนะครับแล้วก็กระโถนครับ ก็สาดครับ สาดยาสองผืนก็ได้ครับ
อยู่ข้างข้างลงศาลา
บนศาลาป่ะครับ
ไปน้ำค้างค่ะขนม
อันนี้ขนมนี่ มายืมนะครับ ศาสตร์อยู่ด้านบนศาสตร์ยาวสองผืน สมุบูชาอยู่บน เอากัน เช็ค
มันยาวมันจะ พอแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเอาอัน
มันยาว เขาจะปูยังไง
นี่กระโถน โถนห้าอันครับ นิมนต์พระ แล้ว
มีอะไร
กระโถนแล้วก็อาสนะที่นั่งครับแล้วก็ตาปัดครับ
นี่นะครับ
จากหมดเลยเลย ทุกช่องเลยเลย อันนี้ค่อยบอกเจ้าแล้ว
เอฟ ซี ครับพระ
ครับ
MU NINE ครับนุชบ่าวนุ โอ้ เอฟ ซี ครับมีพระเป็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ
รู้หมดเลยนะรู้หมดเลยนะ
อะไรอีก
ห้าอันนี้ห้าครับ ลูกดูห้าไหม แล้วก็ โต๊ะหมู่แล้วก็สาดสองผืน
เดินเอาข้างบนยาว
หลวงพ่อมันต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้อะไรบ้างเนาะมีแค่นี้
มันไม่มีการทำบุญมีการเจริญพุทธมนต์ด้วยมั้ย
มีครับมีครับ
ขันน้ำมนต์มีแล้ว
ขันน้ำมนต์ต้องเอาด้วยครับ
เออ
ขันน้ำมนต์
เออเออเออ
ขันน้ำมนต์
เจ้าแย่ชั้นเดียวบ่
เออ บอกกูว่ายุงไห้เรา เอารถไปเอาเครื่องไปตั้งเอาหรือเปล่า
ห้ามนั่งทับด้วย
เดินขึ้นไปขันน้ำมนต์
โอ้เป็นปีเลย
ได้สายสิญจน์เนาะ
ได้สายสิญจน์ครับ
สายสิญจน์
ครับได้สายสิญจน์ครับ
ไปขึ้นไปบนข้างบนขึ้นไป
ไปเอ็ม
บนศาลาเอาเอาเสือด้วย
ไปตลาดทีเดียวเลยครับ
ศาลาข้างบน ศาลาใหญ่
เราเราเดินไป
ถูกหวยบ่อยงวดนี้ซื้อหกสองแล้วงวดนี้
หกสองครับโอ้นี่ครับหลวงพ่อให้เลขดีครับพระอาจารย์ให้เลขดี
สองหกหกสองสองหก
ใช่ นี่ครับอาจารย์มาเอาของให้ได้หกสองสาธุอาจารย์ครับจัดไปอย่าให้เสียครับ
ร้อยคูณร้อย
ไปครับเดี๋ยวเราไปเอาของกัน
ร้อยยังกับเบอร์สลากสามแปดว่างั้น กระปูมันบอก
นี่ครับแม่หนิงก็มาครับ ไม่เจอหน้าเจอตากันนานสวย
เงียบหายไปเลยนะช่วงนี้ไปทางไหน
โอ้ยไปกรีดยางก่อน อื่นถ้าทำบุญที่พรุ่งนี้ใช่ไหม
แน่นครับ
ใช่แล้วจะออกไป เพราะว่าไปกรีดยางนะลูกเอ๋ย
เดี๋ยวเราขยับรถไปข้างหน้าครับ ขยับรถไปข้างหน้าก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวรอถูกหวยก่อน
เหรอ
วันนี้วันพระเนาะ
จ้าวันพระ
ที่วัดกกตูมนะก็มี
เพิ่งทำบุญเสร็จ
ทำบุญเสร็จนะครับ
เอาเอาน้ำน้ำเททิ้งเลย น้ำต้นปอย เหลือเชิงเทียนเชิงธูปแล้วก็โต๊ะหมู่ ครบแล้วครับคุณพ่อ
ทูบกระถางทูบเชิงเทียน
ใช่ครับ
ไม่ใช่เชิงเทียนเชิงทูบ
นะครับ
เชิงเทียน นี่เสือเอาเลยยันเสือยาว เสือยาวเลย
เสื้อเสื้อ
นี่นี่นี่เสือยาว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาอีก
ขึ้นมาเอานะ ถือกล้องนะครับไม่ได้ถือเลย พี่เป็นอะไรจะได้ใช้ไหม
อะไร
ถาดใส่กับข้าวนะ อะไรครับ
ถาดใส่กับข้าวตกที่บ้านมีอยู่บ้าง
ใช้ใช้คุณนาทีใช้
ใช้ไว้ห้าห้าห้า
จ้าเอาไปเลยครบเลย ไม่ไปหาอีก เดี๋ยวไม่งั้นจะได้ไปหาที่นู่นอีกไม่พอเอาไปให้ครบเลย เดี๋ยวจะไปเอา
เดี๋ยวไม่เอาที่นู่น
น้ำเหรอ
จานสองผืน
อืมใช่
สวยงาม เดี๋ยว เอาตัวสวยๆนี่ สองผืน
ศาสตร์
นี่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 เอาตัว
เออ
ถือกล้อง
มีอะไร เครื่อง เครื่องเสียงมีไหม
ฮะ
เครื่องเสียงมีไหม
เครื่องเสียงมีครับนี่ครับ
ไม่มีแล้วไม่อะไรพวกนี้
ไม่มีครับ
แต่มันมีครบทุกอย่างในวันนี้
ครับ โอเค มาเอ็ม
แบกบุญ
แบกบุญแบกบุญ
แบกบุญ
ดู ทุกคนเอาไว้ หนักแต่มันเยอะโว้ยนะ หนักแต่เว้ยเยอะโว้ยนะ
หนักเหมือน
ไปเลย เฮ้ย
ครบเนาะ